ฝากตรงนี้ก่อนก็ได้ไม้
ฝากไม้
เอาไม้ฝากไว้ก่อนลงหลังหน้า ติดไม้ดี
บอกว่านะครับ มองตรงนี้ครับมองตรงนี้ครับ
ก็
จะร้องไห้ไหมเนี่ย พี่มามุมนี้มันไม่ดีมันต้องมุมนู้น
ไม่ได้แล้ว
ตอนนี้
แก้ม
พี่โง่จะบอกอะไรกับพ่อไหม
พูดดังๆลูกพูดดังๆว่า
พูดเลย
พูดว่าไงดัง
ๆอยากให้พ่อมาอีกไหม
โอ้ครับคุณพ่ออยากให้หนูตั้งใจเรียนหนูจะ ทำยังไงบ้างคะหลังจากนี้
ไม่ลงหน่อยตามเลยไหม
เคโงะอยากบอกอะไรคุณพ่อบ้างคะลูก
ไหวไหมครับ
อยากบอกอะไรคุณพ่อบ้างคะลูก เคโงะอยากบอกอะไรคุณพ่อบ้างครับ
ได้ยินแล้วนะครับ
รักพ่อไหมครับ รักแค่ไหนครับ แล้ว อยากเดี๋ยวจะรอคุณพ่อกลับมาปีหน้าอีกหรือไงครับ แล้วปีหน้าจะมารับด้วยตัวเองไหม คุยกับคุณพ่อหน่อยสิคะอยากบอกอะไรคุณพ่อ
เล่าให้ฟังไหมครับว่าบอกอะไรพ่อบ้างครับ แล้ว หลังจากก่อนที่จะได้เจอพ่อเนี่ยก็รักพ่ออยู่แล้วแล้วพอเจอพ่อแล้ว เป็นไงบ้างครับ ไม่อยากให้พ่อกลับไป แล้วถ้าคุณพ่อบอกว่าอยากไปอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยจะไปไหมฮะตอนนี้ ไปอยู่หรือว่าไปเฉยๆไปเที่ยว
2-3 อาทิตย์
ขอบคุณนะครับน้องครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก
ครับขอโทษทีที่
ไม่เป็นไรค่ะ
ถอยกว้างถอยกว้างมาถอยกว้างมา ถอยกว้างมาครับเดี๋ยวไม่ได้
ไม่ พี่พศเอาเขาตามหา มาปล่อยให้เขาไป
กว้างออกมากว้างออกมากว้างออกมาให้เขามีออก
บดกาโก้ถามหา เวนมาดิ
อ๋อ
มา โอเค สุราสงกรานต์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 มันแบ็คเอ
มา
ก็ปากประตู เข้าตรงไหนอะเข้าตรงไหนอะ เดี๋ยวนะ อ่ะ โอเค goodbye เดี๋ยวนะ goodbye ไปฮะไปโอเค บ๊ายบายบ๊ายบายงบบ๊ายบายพ่อบ๊ายบายเอ้เอ็มถอย ถอยถอยกล้องถอยหลังไปอีกกล้องถอยหลังไปอีกถอยหลังไปอีก กล้องถอยหลังไปอีก ผมมีจะกอดพ่อครับนั่นเรียกกอดพ่อเร็วพ่อเรียกสิเรียกพ่อ มาเขากลับ แกปัดจะเอา
อืม
ไม่ถามแล้วมั้งเด็กพูดไม่ work แล้ว น้องเขาไม่ค่อยพูดอ่ะ
แต่เขา น้องน้องเขาบอกว่าถามว่าบอกอะไรพ่อบ้างบอกผมบอกไปแล้ว
เขาบอกอะไรอ่ะ
เขาบอกผมรักพ่อ
คือเป็นความสัญญาแล้วกันเป็นสัญญาระหว่างพ่อกับลูก
ว่าผมรักพ่อ รักพ่อตั้งใจเรียน แล้วก็
ให้ตั้งใจเรียนบอกเคอิโงะตั้งใจเรียนแล้วก็เขาจะไปอยู่ที่ญี่ปุ่นเขาจะฝึกภาษาไทยเพื่อที่จะได้คุยกับเคอิโงะ
นะครับ
อ่า
แล้วติดต่อกันอีกที สงกรานต์ ว่าหาจะให้ นอนไปนอน
คุณป้าคะ เดี๋ยววันนี้จะกลับพิจิตรหรือกลับ พรุ่งนี้เหรอคะพรุ่งนี้กี่โมง
11 โมง 11 โมงมา11 โมงเสร็จแล้วกลับเลยใช่ไหม
นี่
นะครับ เชิญนะฮะ วันนี้มีใครมาบ้าง มีครอบครัว ป้าแล้วก็มี หลานสาว มาอยู่กับป้ามา
ยิ้มได้ด้วย เหนื่อยไหมตามพ่อจนสำเร็จตั้ง3-4 ปี
เหนื่อย
แล้วเป็นไงบ้างตอนนี้
มีความสุขค่ะ
หายเหนื่อย อะไรนะ
มีความสุขค่ะ
มีความสุข ให้ข้อคิดอะไรเราบ้างไหมเราต้องพยายามอะไรอย่างงี้ไหม ใช่ไหม
จะทำอะไรต้องพยายาม
อืม เก่งมากเก่งมากเป็นกำลังใจให้นะครับ
ง่ายแล้วนะ
เจอกันใหม่นะครับสงกรานต์เจอกันนะครับ บอกเพื่อนนะสงกรานต์เจอกันครับบอกเพื่อนหน่อย
นี่คุณเนี่ย
กอดผมยังไงอ่ะ โทษพี่เลย กอดเพื่อนหน่อย
ไซส์คนละไซส์เลย
เดี๋ยวเจอกันสงกรานต์นะครับ ไป เอาไมค์คืนเขาลูก เดี๋ยวไปนอน
วันสงกรานต์
เขาเจ้าของโรงแรมก็ดี มาไหว้
มาได้จะไป
ชิงเม้งอ่ะ ชิงเม้งไปไหว้
เดี๋ยวไปเที่ยวด้วยกัน